สวัสดีตอนเช้าๆนะครับเพิ่งตื่นนะวันนี้เหนื่อยมาก เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะไปเปิดเครื่องเสียงให้กับ หลานชายที่จะบวชนะครับอันนี้ต้องขออนุญาต ลูกค้าด้วย ขออนุญาตหยุดงานสองวันนะครับ เพราะว่างานงานบวชหลานแท้ๆนะครับต้องไปช่วย แล้วไปดูเครื่องเสียงด้วยนะครับ ก็งานหยุดวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ ลูกค้าที่สั่งตู้ไว้ก็ใจเย็นๆนะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะจัดให้จัดการให้ทุกอย่างครับ ส่วนเฟสสามนะครับเฟสสามก็ อยู่ตรงนี้นะเฟสสาม เฟสตองอ่าเขาเรียกว่า บี วี ตองสามนะครับ ตัดไม้ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าใจเย็นๆนะครับลูกค้าใจเย็นๆเพราะว่า ผมติดภารกิจนะครับงานบวชหลานชาย วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับก็ตั้งแต่เมื่อวานครับแต่เมื่อวานก็ยังทำงานอยู่ เอาเครื่องเสียงไปลงด้วย อันนี้ บี วี แปดสิบกับ ออเดอร์เก้านะครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับทุกท่านตื่นกันหรือยังเนาะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่ตื่นครับเพราะว่าเป็น มันยังเช้าๆอยู่เลย นี่ก็ยังเหลือออเดอร์อยู่ประมาณ ประมาณยี่สิบกว่าใบครับยังไม่ทำ ก็หลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบแปดก็จะทำครับทีนี้ ขออนุญาตนะครับหยุดงานสองวันนะครับสำหรับลูกค้าที่ สั่งจองตู้เข้ามาก็ใจเย็นๆนะครับ บี บี ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวท็อป มือจับเหล็กขอบเหล็กตะแกรงปั๊มเนี่ย สวัสดีผู้ชมยี่สิบท่านนะครับตอนนี้ ไลฟ์สดให้ดูกันช่วงเช้านะครับก่อนที่จะไปเปิดเครื่องเสียงกดติดตามด้วยครับอีกสักครู่ผมจะไปไลฟ์สดที่ ที่งานบวชนะครับเดี๋ยวเครื่องเสียงตั้งอยู่นั้นเปิดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก็เปิดประมาณ สองถึงสามทุ่มก็ปิดใช้เสียงครับ ก็วันนี้เป็นวันจริงครับวัน วันงานจริงก็จะไป ไปเปิดนะครับเอาจริงแล้วครับที่วันนี้ เมื่อคืนเปิดแค่ประมาณ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวัสดีครับผมโตโน่เด็กเมืองช้างนะครับ ตู้ผีสิบห้านิ้วขายได้หรือยังเนาะ ออเดอร์เก้ายังเหลือออเดอร์อีกหลายใบอยู่ครับยังไม่ทำนะครับอันนี้ไม่อัดสั่งมาเมื่อวานนะครับ สามสิบกว่าแผ่นก็เหลืออยู่ประมาณยี่สิบครับเมื่อวานตัดไปเยอะ เมื่อวานก็ส่งให้ลูกค้าทาง สารคามนะครับทางสารคามสี่ใบนะครับส่งไปแล้วนะครับรอรับได้นะครับ ขนส่งธนามัยครับผมส่งให้เมื่อวานนะครับ ก็นะครับคลิปนี้นะครับมารีวิวให้ดูแค่นี้นะครับเดี๋ยว อาบน้ำแต่งตัวไปที่งานบวชหลานก่อนนะครับ ไปช่วยเขานะครับ แล้วก็ไปเปิดเครื่องเสียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมกันเช้าๆนะครับ สวัสดีครับผม